คือดรต่ำเด็บแห้งเลยจ้ะตอนนี้อยู่ซีขาวไปทางหมอพันธุ์ซีขาวไปส่งโย่หมอไร่เก้าเนาะเดี๋ยวไปส่งง่ายเพื่อนอ๋าเนาะเด็บแห้งดรโดนได้เข้าไปแล้วเขาสุดเข้าไปเลยสู้ๆสู้ๆไอู้้ๆูๆเนาะอดเอาอดเอาะอีกโบกไก่ปันไดพหมอไร่เก้าได้โทรหาปลานก็ได้ไปรำบึงควนไน อาห้สิไปชงแล้วอยู่ห้องหมอกมีเพื่อนร่วอสู่ยนอนร่อนเข้ามล่อยเข้าหองอไรเ้าเียนาะจับไปเนี่ยเวียพอพีน้องเลยพี่เฮาเป็นยังบ่พี่ไหนเป็นยังดีบว เจขาสื่อว่าเ่าอะาสนะเขาเล่เขาเลาดเขาเอาพอดีเขาตำกนเ่าน่ะมสิอยู่เวทีสิบเกืนใช่โละมันตำนมัอตำนกนเ่าหน้า้าน้าหนาสิออกมันนอาเขาตำนเราเาดิเาดิเขาสี่ส่วนมาคือคนนั้มงหนาไปพูดเนาะโดยไปละ รถที่ห่อยังก็รุ่นใดขนาดจะเป็นแบบรุ่นใดมันมีหาวขึ้นมาเป็นสีขาวมันกับมะขาวใค้ไหมมะขาคแบบขามแบบคนยาคนยาแม่สีปนปอนเท่ารถจงรืรถขงเล้าของเจ้าม่์ม้วไวไปตัไปไปแต่ว่าด้วันไหนวันทวันไหน không dùng hên, phải ờ, có cái sang già con sang nó, sạc con già hả? sang già, sang già cái này, nó, cái này, cái mí này, già bòn kho này. Đấy, đấy thì bò, bò, cái cây này dùng hên, bớt leo này được. โอ้ยวังแนวเหยียบหยุ네่นฮักพอตาเอ้ยเรียบร้อยแลยอ่ะน้ำมันเครื่องน้ำมันออกหมดแล้วนะเฮ้ยน้ำมันก็ออกโม่ก็เป็นไปแล้วเนาะแบบมันกระทบกระเทือนปาดนี่เลยโอ้เมนลี่เนี่ย บบ้เปียกนี่อ๋อน้ำมันไหลออกมาแล้วนี่เป็นบ้ร่วมแล้วน้ำมันมันไหลออกเนาะนี่ดเรางไปหายก่อนนะเราเจ็บเฮงอะไรด้นี่ยโอ้นักไม่หายไปได้พาดนับไปฮะสักคือสักยาก่อนเนาะสักยากันเลือดกันยังก่อนนัดไปเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอารถมาเอารถโอตามารถก็ได้เนาะเนาะทางโอตาเพิ่อนกะไปเอารถจากก่อนเน้องฝึกตรงน้อง เกิดเหตุการณ์ผ่คาดคิดเนาะพนอเนาะในระหว่างการเดินทางเพี่อนเพเลยเนาะเนามียังเีกน่องัเนาะเวอ่อนคนุดคนสุดเลคนุดำเลยาำสุดเข้าไปเลย ไอ้นี่แท้ยังบ่ให้นี่เฮาบ่ฮู้อ่าบ้านสีบุญเฮืองสีบุญเฮืองเก็บแหนนี่มือบ่ได้ักรูติดบ่ได้กกะติดบ่ได้จักกะติดบ่ได้ส่งลูกคู่แล้วกลับมาพอดีพอดีมีแต่ว่ารจักกหาเพิ่นนําีแลเนาะุกไว้ในเฮือนเพิ่นก่อนไว้นําเนนําหยังนก่อนอาไว้นําเพิ่นนําซานเพิ่น้ก่อนครับพี่น้องมาเนาะแม่น ผใเนาเขาให้อ้ายเพิ่นเนาข้าคลายให้ก็ได้เนาะเออกเร็วเข้าหมอกุมก็ได้พ่อหมอเจ้าจะมา่เจ้าลงมีห้าวไปมีบ่ทาง100 109อ๋อเอาขึ้นรถได้บ่ใส่รก็ได้บ่เนาะอันนี้กันมีเชือกหัดก็ได้อยู่เนาะแต่ว่าอยากให้โคันนี้นะเออ แต่หว่าราอยู่ในบ้านนี่บ่รมจักประมาณนี้มันมันหู้เบลอาพ่อนเบอเอาอยอี่ค่ทันได้เ็นรมเลยซ้าเนาะเหไนเนาะแต่่นว่ารีขาตาลอกข้าางจะมีถรถสีขาวเาาาได้คนหลายคนู้่หลายคนแล้วเอาขึ้นไป

Ừ, à, phân ghép à, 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 cái thương lột khương lang năm nó trên đó. À, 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 ở trên nó và để cho cả từ lẽ nó phải cái nó từ đó cả ma về bạn thì rằng là phải xuống lụ phải xuống lụ là sẽ mưa bạn cắt mưa bạn là

ไปฮาแม่กงใจให้เธอแม่กแมใจอ่ะบอสตาเปิดไห้เนี่ยทักทายสบายดีน้อครับพูดแม่พี่น้องเอฟซีบอสจูบสุขคนพี่้องเลยจังใดกะช่วยกุไลไรกุเซ่เนาะให้ฮอดในถึงทางกตบแม่บนภูนํำแน่โดยโดยคืออันแม่น้แม่กมใจไอวายอจังใดกะถามเพื่อได้วยโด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 ยไปน้อบาคือดวดตาเด็บแห้งเลยจ้ ตอนนี้อยู่สีขาไปห้องหมอพันสี่ขาไปส่งโยหมอลยเก้าเดี๋ยวไปส่งง่ายเพื่อนเนอะเจ็บแหงด็ดโดนไดเข้าไปแล้วเขาชนเขาไปเลยชูชูชููููเนาะอดเนาอดเนาอีกบกไก่ปันได้ห้องหมอลอยเก้าด้หาบาร่าก็ได้ปบึงบึงคนนี่อ่าเาจิไปชงล้วอยู่ห้องหมอมีเพื่อนไปส่งอยู่ห้อหมอลอยเก้า มาาไลกเสงห้โอ้นอนแบบว่าตามแล้วนี่พี่น้องเลยคือเพิ่นน่ะตัดหน่ะไอ้แล้วได้บอกตาแม่นบอกไอ้เพิ่นตัดหน่ะเอาแล้เราลบอ้ปอันนี้เอาไปจำดูก่อแล้วเราเราเราคอยอิบอันนี้ค่คอยไปตั้มคนแล้วเอาง่ายๆคือแบบว่าถ้าง่ายแล้วนี่พยายามหลีกเลี่ยงแต่รถคันนั้นน่ะซิกมาใช่อีกซิกไมาใส่ก้นซิกใส่เราตั้มคนแล้วดิ คืออาเจ้าน่ะมาเหตุงานทั้งที่บรอเวมาเข้ามาส่งลูกชายเขาดีส่งสายลูกสาวแล้วก็แล้วมาค้ำเหมืนนี้ยะนอะโดยนี่สิแหลาสกับสัตว์สมัมันไกลมันย่านเลยอ่าเอาไปเนาะแต่ว่าก็คอยแน่นแน้วเราทางวสเนาอยู่ทางหลังเันครึ่งรถบ๊ะเพชเอารถอ้ายขึ้นไปน้ำเลยพี่น้องเลยเพราะวิ่ืออาท่ากับเพาคอยเรื่องงานนี่ทั้งใดนะนี่ก ยูวนสบุญเฮืองพี่น้องเลยเนาะยู้านสีบุญเฮื่องไอไอกงบ้อเมกงเออไปสบายโอ้ไอไวชื่อชื่อทางทางเมนะเมกงพี่น้องเลยยูบ้าดงเห็นนนำมือน้ำนี่งเ่าเหมือนไงโอ้ยยูในชงเรานี่บาทไดรุ่นขาชงจนขาดแน่เนาะสู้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 ไออุดเอาอุเอาอีกบกไงปันได ปล่อยไว้โดนหิ้นี่ได้แมนพอตาพอตาพอขับไปไหนพอเบาเสียนครึ่งรถอยู่นอกแมนครึ่งรถอยู่นอกเนาะเพราะว่าเห็นแมนยังสื่อสารกับพวกเราได้เนาะพอตาเนาะบอกว่านั่นผู้นี้นะว่าไอ้เรายังมีสติแบบว่าเราได้ละกันยูมันอาตาฮานหลายคนพี่น้องเลยเนาะ ขอบใจหอะไรได้ดีสวยโวยโดยโดยบอป็นยังบอป็นยังเนาะช่วยกันไปแมนอ่าได้เฉยได้ก็ช่วยน้องน่องนะซื้อต่าเด้อน้องน้อยช่วร์ต่าเด้อเฉยเดี๋ยวเขาได้อมดตายได้อขอบใจหลายนี่ค่ะมาแต่เหตุงานคือกันมาเหตุวียคือกันกลายไปเลยร้องว่เป็นยังไงโปรเชนหรอไอ้เพื่อนคือหุ่มอยู่หรอหอนจนไม่แช็คชิ้หอนเนาะบ่าตาเนาะเออเามำพอดีรา ทหารบาต้าแล้วเราไปส่งให้ยู่หมอเลก้ารับาบาน้าแต่ว่าให้เขาโทั่วาบาน้าก่อนว่าให้เราออกมาอยู่แถวหงมอ่ะนะเนยหล่นนด้ตำทางทางแรกวทาแบบคือเต้นแน่ัวน้องน้อยจัอหล่นไดนะเออยู้เหน่งก็แงงี้ตัวนี้อ่ะอ๋อถูกหงอเล้าลิงลงเมืออีกเนี่ยเพราะว่าเว่าแล้ว หนึ่งมาเนาะเขาอคนเนี่ยน้ำเลือดกล้ามเลือดยังเพื่อนว่าเนะเหล่าบี่อาชาวคมีมีเหล่ายังว่ากินเหล่าตัดกนเนาะเล็ดยังบุษย์นะพี่น้องเนาะยังบุษย์น้อ้อ้าอาอ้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 กม้าอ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 ยาองกอ้าอ้าอ้าอ้ไอ้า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 กาง้าอ้าก้า้้าอ้อา้าอ้อ้าอ้าอ้อยู่า้อาอาาา้ โอ้เต็มทางด้วยเนาะดีๆคอยบอกเอาหน่ะคอยลงโอ้คือว่าแรกกับเจ้าถือหมวกกันน็อกอยู่เพคือบนบ่บนถือเลยโอ้ยวัดนึงแป๊บนึงอยูบวกอะไรยูบวกอะไรยังไงใจเย็นๆนะเพราะรถทั้งหน้าขึ้เรียบมามอบเฮ้ย เียบใช่ไหมใชเงียอ้เจ้าเจ้าเอาจากทั้งขางลงนะเบิ่งแม่เอาขางขันลงโอ้ยพอเราปุ๊บคนหนัขานเขาลงรถดีขนหนักคนถีงแต่ว่าใอยเอาไหล่คงแต่ว่าไหล่อยบนแห้งแล่มือคนนี้ขับรถเนอะถ้าตามตามขอมือคอยย่างอายแล้วแตะได้มือคันนี้น่ายสิครับตอนนี้เงอะเลยปเ๊บอย่างนี้เราถ้าไปได้ป้ะสองคันแต่ว่าบีดบีดคันหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่เนาะคอยไปกันแล้วก็ได้เนาะถือๆมาอยู่มันบอกคือมีวอล์วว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 วล้ววววววากวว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 ัวววเนวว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 วาวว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 ้องวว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 วเวววว้นววววอวววววววอวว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 หวพวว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 งวว้อววเราก็ยัง ทุว่าจิโทรหาภายดีนะแตอไอ้ไอ้มีน้องอยู่บ้าทางนี้แถวแถวใกล้นี่แถวแถวใกล้เป็นแพทย์อยู่นี่โอ้ไครแน่ไค้เน่เนาะยิ่งดีแต่ว่ามีญาติพี่น้องทางนี้พอได้เบิ่งแย่งกันกระตูหนาไข้ทหารเราด้วยแมนแมนดีแต่ว่าถือวนขู่คนคนหลายคือวันนี้ ตั้มหนาขนาดคอยไตอะไรจกินเนี่ยเลยเลยให้ได้จะเพิ่มเบียดอ่าคอยเบียดเอาเราละค่ะเราเขปิดวิดเอาไว้แล้บยังยังบุ๊ดวิดถ่ายเราตีถ่ายเฉยหอยโอ้ยว่าแล้วตอนว่าแบบอ่าแบบพี่กับพ่อสิลงมาจอดเยี่ยมชองเบงแองเนาะอันนี้ชีวิตคนทั้งคนไหนรู้สึกว่าคอยไตเห็นแล้วอ๋อเดิอ๋อไอ้หดหดหดละไอ้หดละหอนแล้วหอนแล้วเนาะ

À. thực loại. Ôi, nó phải rão nó. Rồi. Oh, đúng rồi, đúng rồi. À, Đôi, Đôi. Đây vô đây, đây, đây

แต่ว <Cornell. S 2> ่าก้องเจ้าน่ะร้อยทั้งร้อยเด้อแบบกระดึกกระดักแน่นอนโมตาเอ้ยเพราะว่าแต่ว่าคลิปข่อยก็บบรรยากาศสบายดีก็พพี่น้องหมดเลยจดจัดเลยจดเเลยพี่นน้องาะสบายดีเนาะาตอนนี้คือสิบบได้แบบแร่หาคนได้มาลงซอยเนาะโมต้าโอ้แบตแบตเจ้าหน่อยตัดตึดเลย ô, oh, kiểu oh, mà nó uh, đay, <laughs> no. con đây rồi. 2, 2 nó ra. Cứ, yeah. à, cứ, à, kẹp, kẹp nó, <laughs> <laughs> bộ ăn tàu ăn sen tụ tụ đúng không? Bò xén, khó ăn bò à, sen khương khảo ăn hãy tuồng tuồng ừ, ok hãy tức sẽ hai luôn con cứ đẩy vào tài à, chỉ nhỏ năm à, bộ bộ khoai nho bò sen này vào ta nho không thay gì ok Đúng, vào lùm lấy này à, chơi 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 cho lập hàng vào ta về thẳng năn cho bạn này ở à, năn lấy đó ở đây thôi นี่นี่ก็เช็ดจับนี่นี่นี่นีชกดีเออเงอยล้มดแพ้มันแนนอนอึ๊บมีแต่ว่าล็อกโค้แล้วกูเจ้ให้ยัแล้วนี่เเปินเาออหือเราว่าว่าก่อน่าน้ำทออหนาใช่นี่เก็บร้อยตายแล้ววะตายเด้วบ่บ่บ่นอกอีกล็อกล็อกได้เออล็อกได้ถอยกูเจ้ให้แล้วนี่สินี่ หมดจ้ะจับก่อนหมดต้ะปวดปวดแขนจับถ you know, ่ายก่อนแป๊บนึงโอเคมาเนาะพี่น้องโอ้เราติดต่อกับพี่น้องเราได้อยู่เนาะใค้แน่ใจพี่น้องเลย โอ้เนาะอ่ะอ้เนาะมแตว่านี่แกรถเจ้าเด้ออ้าวแรถเพิ่นขึ้นปับแต่ว่าขอมือแล้วเนาะโอ้อต้องดป่าดคาสุกเลยโอ้ย เอ้าปลอดภัยดอกบาดนี่ถึงหอดมือแพทย์เพื่อนลยเอาเ่อยกันเท่ากัอยู่ะไเจ็บเพ่นแล้วเพิ่ยังวากับี่ยตีพี่น้องเพิ่นได้อยู่เป็นยังเนาะอ่าอ่ามีแต่ว่า โอเคยังมาส่งเพิ่นอ่ะอ่ะอ่ะมาเดี๋ยวอันเขาอันนี้ให้เดี๋ยวเขาบอกเพิ่นอรายละเอียดก่อนไอเพิ่นเก็บมีแต่ว่าอ่ะตอนนี้เมชิมาแล้วบ่โออยู่แข่งขมวนโอโดยโดยตอนนี้ตอนนี้อ้ายเพิ่นอยู่ห้องหมอกุมนีเดอ ด้ดยด้วดยด้วดดดยอ้าดดยเพ่นกะเจ็บแห้งอยู่นะเพื่นนอนห้วอ่าววัเท่าที่ไอ้เพื่นรอกะอ้เพื่นอะต่ำมาก้น rồi men đâu rồi đôi đôi đôi, đôi. <laughs> thôi là sập. thôi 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 đứa thôi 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 nam thôi thôi nam thôi thôi à thôi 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 ไซบาดนี่น no, no, ้ะบัดอันแมนแมนโอ้ยเดี๋ยวกำลังชิมเมื่อเด้พี่น้องคนกะติดต่อได้ทุกคนแล้วน้องพี่น้องเนาะมีแต่ว่าอยู่ในห้องหมอนี่ครอบอไอ้วินหัวน้ำบ๊อมีมีแต่เจ็บหบนาอึกอย่างเดียว เจ oh, ็บข้างนี่ยืนขึ้นโอ้ oh, จงใส่กระแทกแบบเอาเอาขางลงลงเลยนะเคยรู้สึกว่าเขาลงขางหัวแต่เคยไปเจ็บขางซ้ายโอ้ oh, ลงขางหัวแต่เจ็บขางซ้ายอ่า <c oughs> บัตรพี่น้องเจ้าผู้อยู่หอ้องเงิน,นมอใช้ชาบุญทู่แล้วท่านหมอโทรเราเดอะโอบุญทู่แล้วโอเคจ้ะเนาะ

มันกำลังสูได้เฮ้ยโดยโดยโดยไอ้ต่อยเท้ามินิตอยเจ้าโดยบุญกุศลประลางโดยมีมีแต่ว่ายแชมเปี้ยนอันนี้กะอ่าคือชุมนองนี่เฮ็ดทั้งช่องยูทูบอยู่สินะโคสร้างทิ่ต่อกับบ่าวตาบ้านเฮาแล้วกับบ่าวเสนบ้านเฮาบ่าวเวียดบ้านเฮาเนาะอ่าแมนเมนเอ้าจังใดกับมีแต่ว่าพี่น้องงานฮาวผู้บุญหลักอะชุมนองสิกท้าเด้อรถรถเจ้าหน่ออยู่หันเด้อ อ่านี่ประจอบงานท่านหมอพุ่นฮูเพิ่นนียกโดยโดอ้ายเนาะอ่าโดดยเช้าไว้ไว้เ้าไว้ไวอ้ายเช้าไะถือว่าพี่น้องเราก็อยู่งหมออยู่พี่น้องเอ้ยปะบดนี้อ่ะบดนี้เนาะทางบ่อตาอีกก็คือสิได้ขอโตกลับก่อนเด้อบดนี้พี่น้องเด้อเนาะก็ขอให้อ้ายเพิ่นอ่าโชคดีปลอดภัยเนาะอ่าจะแฮงเาไว เพื่อนะเป็นคนอ่ายู่ดงเห็นเนาะพี่น้องเนาะอ่าคนดงเห็นแ้วก็มาทรงลูกชายอยู่พี่ว่าตาก็ยังไม่ได้ถาอ่ายังไล่หรอกเนาะเพราะว่าไอ้เพื่อนเจ็บพี่น้องเคยพ่ามาทรงเพื่อนอ่ากับได้แบบสั่งถามรายละเอียดปันใดนะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าท้าไอ้เพื่อนกับพยายามโทรติดต่อญี่ติพี่น้องได้ทุกคนแล้วแล้วก็เพื่อนมีพี่น้องเนาะอ่าเป็นท่านหมออยู่ห้องหมอนี่เนาะพี่น้องเนาะเพื่อนก็ได้หู้จักแล้วก็อ่า ได้เห็นการยังเรียบร้อยแล้วสินะมีแต่ว่าทางบอต้านะ้องบอเซียนบอเวียดก็ที่ได้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเลยมีแต่ว่าเนะาะขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์สกุลสุคนเนาะที่เขามาเบิ่งมาชมหากว่าคำว่าคำ,ำจาไดบอสุภาพบอโมนนุ่นหูยังไดงกากาขอโทษขออภัยนะมีแต่ว่าถ้าคลิปนี้ขอให้ทางอ้ายเพิ่นโชคดีดีเช้าไว,ไว้ๆเนาะทางบอตาเองก็คือสิได้จบคลิปก่อนเด้อบัดนี้เนาะเสียใจอย่างเดียว ที่ผู้เพิ่นตามนะบ่จอดพี่น้องเอ้ยตามแล้วนี้อายแล้วป้ายรถก็บ่จื้อเนาะพี่น้องเนาะไปกลับก่อนมานี่พ่อแม่พี่น้องเนาะอ่สบายดีเด้อโดยสบายดีบ่แซนโยโดยบดนี้พ่อแม่พี่น้องเมื่อก่อน